โอเคบัดสุขาเมื่อในวันที่เก้าต่อมาไว้เอาคารเครื่องเสียงหมวกจุ้มสายน้ำปัวอ่าประจําตีไว้เรียบร้อยแล้วในหลอนหนุ่มหมวกจุ้มสายน้ำปัวติดเสียกสายมันอ่าภายใน่ายพุ่มมีเสื้อไม่รัดวาวดีเจวันจีวันประเดี๋ยวจอยแค่เนาะอ่าดีเจวันจีวันมาอ่าปันแหงถ่ายพุ่มมีเสื้อไม่รัดแค่เนาะโอค่คอันนี้เป็น่ายจะลงแสงขาว กส่ไขมันุูลาใส่ไขมันเข้มๆเรียบๆสิหมกุ o มสายน้ำป enfin, ูเอาเก็บเครื one, three, three. Three. Three, seven, Four, ่องเสียงไหววันมาได้หน่อยขดอพี่น้องขอส่วนสาธิตต่อมาอะไรคะามก z ้นสายน้ำปูเอาทัวขาด่วนเก้าสี่เก้าสี่เกี่ยวก้าเ็ดเก้าหนึ่งองหนึ่งสามสามห้านองพี่น้องคันะนเก้าเก้าหนึ่งสองหนึ่งนะครัน้ะอันนี้ห้าขา มีไว้แต่คิดเล็กน้อยไหนแค่ดออย่าลืมมาดใจบริการค่ะไฟแสงสีระบบไฟแสงสีอ่าห้องคาราโอเกะก็ไล่อ่าห้องรุ่นที่สุดไหนก็ไล่อ่าย่อก็ดีเจไหนก็ไล่คาราโอเกะดีเจก็ไล่คาราโอเกะก็ไล่รุ่นที่สุดก็ไล่ค่ะพี่น้องกันนะไฟแสงสีระบบเหมือนในเทคในว่าค่ะแคมแคมคาในเอาคาจัดเรียบร้อยค่ะงบสูงสุดค่ะอ่าย้่ยเพอร์เจนั่นแหละเคาคาหางแฮนเก็บมาไว้ค่ะนาะเต็มทุกร์ในเต็มครึ่งกิริยามบานค่ะเนาะ น่าจเป็นลาาามันค่ะก็ปิดจูปิดต้อยมันเมียนว่าในแด่ยาวมากนะค่ะนะ่ <c oughs> <c oughs> กิมาลว่าซิมาสม,ามัมหนูเย,ยวาในไหนคะนี่อาหรือกาีมาในประเทอิน่าก็กษีมาสมมนูเย,ยา่าแล้วสมมใน่รั่งเียเลย่ะเอาหรืปาตาก็ย่ไๆๆๆๆๆๆล้ละเลยเราม่ใจกังนี่ใน,นการขามาสซงขามาสซงขาเนาะขึ้นหัวจักไพหลงเาขานะ<อ>าหัวจักไพ่หลงในเฮ้า่าเอามาเาขานะอ่ะหาหัวจักไหลวงในกัมมาแต่ไรฮ รถยกค่ะอ่าน่าจะไพลงค่ะนะจักไพลงมิลิ่งตอนมาค่ะเนาะอันใหม่ค่ะจักไพลงปีจะปลี่ข้ออ่าน่าเอาขาเต็มจ้างเอาลงค่ะเลยกับกับเอารถยกค่ะเน้องจานมันมีรถยกเลยจางกมันมายกลงปั่นขาขาเต็มเลยเก็บไว้ไหนวันือนในวันที่เก่าน้อ 6เดรีปี 2, 2022ค่ะวันที่เกาน6เดรีปี 2, 2022อันนนเซอรมุกจุมสายน้ำปูไหนคะน้องอ่าอย่าตั้งหลังตามอีน,นี่บอกว่าเขาตัแล้วเอ้ยสายน้ำปูค่ะพี่น้องคานะอ่าติดต่อคาไร่ไหนมุกจุมสายน้ำปูเข้าคาหับงานกับเศษค่ะมีว้ตีเวียงตะเรียกแน่อ่ารัวทัวคา09 49 435903อ่า09 49 สี่สามเก้าศูนยและศูนย์เก้าหกเจ็ดเานนึ้าค่ะศูนย์เก้าหกเหอ้ันนี้ระบบไฟพิมพ์ไฟ LED ของมขไม่ล่าุูคาะพี่น้องค่ะตู้กลางแหลมตู้เวดของอาจารย์โจเสียง่ังเมืองไทยขนะเนาะแผ่นนินไว้ค่ะอาจารย์โจแผ่นนินไว้เสียงลังเมืองไทยค่ะ,คะ,อ,าาะ,อ,คะอันนี้ตู้เวดของแผ่นน,าาผนินไว้ค่ะสายยามันก็แผ่นนินไว้ในวัดท่นเล็กค่ะ มันทัดเรียกข้าอ่าย่อกรขิยงวทีย้าวขามีตั้งปุ้นกันเนาะเวทีขิยงวทีอันเล็กก่อนไลอันนั้นเป็นขิยงวทีอันสูงค้าพี่น้องค่ะขิยงวทีใหญ่อันนั้นเป็นขิยงวทีอันเล็กในอ่าข้าคขาห่างแหนไว้เรียบร้อยในวทีอันเล็กอ่าให้เวทีเล็กเรียกกรไลวทีใหญ่ใหญ่กนไลค้าคขาเส้นตาบะเรียบร้อยในแค่น้องพี่น้องเขาเขาตีจำตีไก่เสียมบะข้าวขาทำงานอยู่ในที่ต่อมาอะไรเมื่อทัวข้าาในซุนเก้า 4 9 4 3ก9 0 3ี่้เกาศนาะ0967เก้าหกเจเ้านอ่าเ้าคาอไมื่อคือนั้นมาค้องพลิงยีนวนและมีเรื่องลาเขาตั้งหอตั้งเฮืองยาตัวหลีงามเย้าในนาะังจุ่มียเขาแห้งหมดแรงสิอ่ามุกจุ่มใจหลวงเขาเขาแห้งหมดแรงเขปอกมือปเอาอ่าคือปีจ้ของเมืองและปีจ้ออุไ์ในไต้ก๋เขาปีจใจ้เขาเต้ห้องมือกินเลี้ยงกันอยู่ในคณะพี่นองค่านะอาคาอย่าลืมาเป็นปัญหาคาอาคาออาาา มาชูขามาชูก็แล้มาชขมาชูข้า